นายสรวิทย์เหล่านินนะคะนายอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมาได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจัดงานบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอประทายระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มกราคม 2568 ที่บริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอประทายเพื่อส่งเสริมและสนับสนุนการดำเนินชีวิตของประชาชนตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงรวมทั้งส่งเสริมแนวทางการเกษตรชีวภาพการพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นและสนับสนุนสินค้าผลิตภัณฑ์จากชุมชนหมู่บ้านตำบลตามโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์ภายในงานค่ะก็จะมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของแต่ละตำบลการแสดงผลงานทางวิชาการของส่วนราชการและสถานศึกษาการแข่งประกวดผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรปศุสัตว์และภูมิปัญญาท้องถิ่นส่วนไฮไลท์ของงานนะคะก็คือการสร้างปราสาทรวงข้าวนะคะที่สวยงามที่สุดและก็ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนครราชสีมาที่ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอประทายเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาค่ะสำหรับการสร้างปราสาทรวงข้าวก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมของประเพณีบุญคูณลานสู่ข้าวขวัญนะคะขออภัยค่ะบุญคูณลานสู่ขวัญข้าวนะคะหรือว่าบุญบายศรีสู่ขวัญข้าวบุญคูณลานค่ะถือว่าเป็นวัฒนธรรมที่เกิดจากความร่วมแรงร่วมใจความศรัทธาและพลังสามัคคีของชาวบ้านในแต่ละพื้นที่ที่มาร่วมกันสร้างขึ้นเพื่อประกอบพิธีบุญคูณลานตามวิถีฮีต12 ครอง 14 นะคะของชาวอีสานที่จะมีขึ้นหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยวเพื่อที่จะระลึกถึงบุญคุณของพระแม่โพธิ์ศพและสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นค่ะก็มีการคัดเลือกรวงข้าวค่ะที่มีความสมบูรณ์นำมาประดับตกแต่งเป็นปราสาทรวงข้าวขนาดใหญ่อย่างประณีตงดงามอำเภอประทายจึงขอเชิญชวนประชาชนทั้งในพื้นที่แล้วก็ต่างจังหวัดด้วยนะคะเข้าร่วมงานบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอประทายซึ่งก็จัดระหว่างวันที่ 22 ถึง 24 มกราคมนี้ค่ะ ไปต่อกันที่